สวัสดีครับ พี่น้อง ทางภาคอีสานของเฮาสู่คู่สู่คนนะครับ ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่อ่อน ออนซอนหมอลำนะครับ กลับมาพ้อกับพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งในความชมชอบ นิยมชมชอบ บอกจั่งซั้นซะเนาะนะครับ สำหรับพ่อใหญ่อ่อนเด้นะครับ ขออนุญาต FC นะครับ มื้อนี้ <coughs> เว้ามาถึงแวดวงทางบันเทิง ทางหมอร้องหมอลำ แล้วก็ด้านหนังแบบอีสานอีสานนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาเว้าถึงสิ่งที่พ่อใหญ่อ่อนมักนะครับ บ่แม่นแต่หมอลำครับ พ่อใหญ่อ่อนนี่มักหนังแบบรักษาวัฒนธรรมอีสานอีสาน เรื่องราวเก่าๆ นะครับ มักครับ มัก โดยเฉพาะได้ยินข่าวนะครับ อันนี้ได้ยินข่าวว่า <coughs> คุณหนุ่มโจนะ หนุ่มโจ หรือว่าคนเอิ้นบอสโจนะ จากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นมีความคิดอยากสร้างหนังเรื่องคายอ้อครับพี่น้อง โอ้ ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ น่าติดตามนะครับ ผมผู้หนึ่งครับ รอคอยอยู่เด้ ว่าอยากเบิ่งหนังเรื่องนี้ แต่ว่าก็ได้เบิ่งคลิปเบิ่งเรื่องราวความเป็นมาบ่ง่ายครับ หนังเรื่องคายอ้อก็บ่ง่ายครับ เพราะว่ากำลังเริ่มต้น แต่ว่าก็ปรากฏว่าบอสโจก็ได้ออกมาเว้าถึงอุปสรรคปัญหาเนาะ มันเกิดหยังขึ้น ผมก็สิบ่ไปเจาะหรอกครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าหนังแต่ละเรื่องนี่มันมีคุณค่าของมันครับ มันบ่ราบรื่นดอกนะ เชื่อว่าหนังเรื่องนี้ก็จะเป็นหนังเรื่องหนึ่ง ถ้าบอสโจยังตั้งใจอยู่ ยังคิดอยากเฮ็ดอยู่เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งดีๆ ก็สินำพาบอสโจให้ไปถึงจุดมุ่งหมายในสิ่งที่อยากเฮ็ด เพราะว่าหนุ่มโจเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ครับ ที่มีความ เอิ้นว่าเป็นคนติดดินผู้หนึ่งถ่อมใจนะครับ แม้ว่าวงการบันเทิงเพิ่นจะประสบผลสำเร็จนะครับ ถือว่าเป็นคนที่มีเงินมีทองละ แต่เท่าที่เฝ้าเบิ่งความคิด เฝ้าเบิ่งการดำเนินชีวิตของหนุ่มน้อยคนนี้นะครับ รู้สึกว่าเป็นคนที่มีความคารวะต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีความนอบน้อมถ่อมตนนะครับ แล้วก็ฮักในศิลปะเนี่ยแหละ ที่มักนะครับ ก็คือมักว่า เป็นคนที่มักในศิลปะของอีสานบ้านเฮา อยากอนุรักษ์ไว้ ขนาดเป็นคนหนุ่มนะ มีโอกาสมีช่องทางที่จะไปเฮ็ดงานทางอื่น อยู่เมืองนอกเมืองนานะครับ ก็ยังกลับมาสืบสานถ่ายทอดให้งานของพ่อแม่ที่เพิ่นรักษาเอาไว้ อนุรักษ์เอาไว้ เพิ่นก็มาถ่ายทอดต่อ มาสานต่อ ว่าซะง่ายๆ นะครับ นะ คิดว่าคือสิอยู่กับสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่น้อยนะ พ่อแม่เพิ่นอยู่กับเรื่องราวของหมอร้องหมอลำ แล้วก็หมอร้องหมอลำมันก็มีที่ไปที่มา คำว่าคายอ้ออาจจะมาจากนี่แหละครับ มาจากเรื่องราวของหมอร้องหมอลำนะครับ ก่อนสิลำก็ต้องขึ้นครูนะครับ ไหว้ครู ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยอยู่ในวงการหมอลำในยุคก่อนๆ นะครับ แต่ว่าบ่ว่าสิเป็นยุคใดครับ การที่ว่าต้องมีคายอ้อเนี่ยต้องมีครับนะ หมอลำทุกคน นักดนตรีทุกคนต้องมานั่งครับ มานั่งมา เขาเอิ้นว่าย่อครูนะครับ ยกย่องครูบาอาจารย์ที่เขาพาเฮ็ดพาทำนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่ผู้นำองค์กรนะ หัวหน้าวงทุกคนก็ต้องเป็นคนนำกล่าวนำเว้า <coughs> มีสิ่งต่างๆ ที่เข้าในพิธีนะ อันนี้ก็บ่อยากเว้าไปว่ามันมีหยัง แต่ว่าถ้าหนังเรื่องนี้นะครับ ได้สร้างขึ้นมา ผ่านฟันฝ่าอุปสรรคมานะครับ ก็สิเป็นหนังที่มีคุณค่ามากนะครับ ที่จะให้คนรุ่นหลังได้ฮู้ว่า ที่ไปที่มาของความสำเร็จของวงการหมอร้องหมอลำนี่มันไปจั่งใดมาจั่งใด ทุกคนควรจะอยู่ในกรอบความเคารพหรือว่าความยกย่องครูบาอาจารย์นี่ระดับส่ำใดนะครับเนาะ โอ้ มันเป็นภาพที่อยากเห็นอีหลีเด้ครับว่า การดำเนินเรื่องมันสิเป็นไปจั่งใด หนังอีสานครับพี่น้องนะ หนังอีสาน คนอีสานสร้าง ตอนนี้บอสโจก็รู้สึกว่าส่งเบิ่งก็สิเจออุปสรรคนั่นแหละครับนะ จะว่าท้อบ่ อาจสิบ่ทันท้อดอกครับ แต่ว่าอาจจะสะดุดไปหน่อยหนึ่งนะครับ เฮ็ดให้ฮู้ว่า หนังเรื่องนี้มันต้องมีคุณค่านะ คันมันบ่มีอุปสรรค เฮาก็บ่ได้เรียนรู้ครับ มันต้องเรียนรู้ไปแล้ว นี่แหละครับ มันสิได้เพิ่งอีหยังครับ คันมันเวลาเผชิญปัญหาจั่งซี้ล่ะครับ มันก็สิได้เพิ่งคำว่าคายอ้อเนี่ยนะ มันต้องมีที่ไปที่มานะครับ ก็เลยอยากให้บอสโจ ให้กำลังใจบอสโจ ให้สร้างหนังเรื่องนี้ให้สำเร็จเด้อนะครับนะ ถือว่าคนหนุ่มไฟแฮง ให้หนังเรื่องนี้ได้ออกมาฉายนะครับ ผมเบิ่งคลิปแล้วก็เห็นใจนะครับ เรื่องราวต่างๆ เพิ่นก็คงสิดำเนินไป แต่ว่าสิ่งที่ อยากเรียกร้องนะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดมีประสบการณ์ ผู้ใดมีความรู้ ผู้ใดสามารถหาคนมาสร้างหนังเรื่องนี้ซอยบอสโจได้ก็หามาได้เด้อครับ คือกันกับน้องๆ คนที่อยู่มหาสารคามนั่นล่ะครับนะ เพิ่นเป็นคนหนึ่งที่สร้างหนังเรื่องสัปเหร่อสำเร็จเนี่ย ก็อยากให้คนจั่งซี้แหละครับ มาให้คำปรึกษาแนะนำแหน่ มาซอยกันแหน่ คนมหาสารคามคือกันนะครับเนาะ มาซอยสร้างให้หนังเรื่องคายอ้อนี่มันโด่งดัง ให้มันเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ไผก็ได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้อาวุโสในวงการต่างๆ ผู้มีความรู้ มาซอยบอสโจนะครับเนาะ ผมว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เฮาควรจะมาถ่ายทอดนำกัน เป็นความภาคภูมิใจของคนอีสานนำกันนะครับเนาะ ผมก็เลยอยากขอให้ผู้มีประสบการณ์สร้างหนังหลายๆ เรื่องมา ที่มันประสบผลสำเร็จมา โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าผ่านไปแล้วนะครับ เรื่องสัปเหร่อเนี่ย ก็เป็นเกี่ยวกับอีสานประเพณีวัฒนธรรมของคนที่จากโลกนี้ไปแล้วเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะ สัปเหร่อคืออีหยังนะครับ นี่แหละครับ มันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจน่าติดตาม เพราะว่าคนแต่ละภาค บ่ว่าเหนืออีสานนี่ก็มีเรื่องราวแห่ง เอิ้นว่าเป็นความเชื่อในท้องถิ่นนะครับ มีหมดนะ มีหมดทุกท้องถิ่น บ่ว่าชาติใดศาสนาใดล่ะ คำว่าท้องถิ่นนี่มีหมดนะครับ วัฒนธรรมประเพณีที่เฮ็ดกันมา สนับสนุนคนอีสานบ้านเฮานะครับ เป็นหยังผมจั่งมาเว้าครับ เพราะว่าผมเป็นคนอยู่มหาสารคาม แม้นตอนนี้ผมสิย้ายมาอยู่อุบลก็ตามนะครับ บ้านมหาสารคามเป็นบ้านของภรรยาผมนะครับ ผมก็ได้ไปอยู่หั่น อยู่อำเภอกันทรวิชัยนะ บ้านบอสโจก็อยู่อำเภอโกสุม บ่ไกลกันครับ อยู่ใกล้ๆ ผมก็อยากขึ้นมาให้กำลังใจเด้อนะครับ ให้กำลังใจบอสโจ รอคอยติดตามอยู่ครับ ทุกคนนะครับ เชื่อว่าสิได้เบิ่งหนังเรื่องนี้แน่นอนนะครับ คิดว่าบ่โดนหรอกครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับ พี่น้องของเฮาทุกผู้ทุกคนมาซอยกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ